สวนครัวของพ่อ ยังรอลูกกลับคืนมา รดน้ำเก็บผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็ เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้พ่อพงษ์จะพามาดูความสวยความดกของรั้วหม่อน หรือว่ารั้วมัลเบอรี่ ข้างบ้านของพ่อพงษ์ครับ ตอนนี้นะครับหม่อนแล้วก็มัลเบอรี่นะครับ ริมรั้วเริ่มสุกแล้วนะครับ แล้วก็ดกมากครับพ่อพงษ์อยากโชว์ความดกความสวยของรั้วหม่อนนะครับ หรือว่ารั้วมัลเบอรี่พ่อพงษ์ก็เลยทำการริดใบออก เพื่อจะได้เห็นผล ที่ดกอย่างชัดเจนครับ คือรั้วนี้พ่อพงษ์จะปลูกจุดประสงค์หลักของพ่อพงษ์ที่ปลูกก็คือปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับครับ พอมันสุกแล้วเนี่ยเห็นดกๆอย่างเงี้ยนะครับ เริ่มสุกเป็นลูกสีดำแล้วพ่อพงษ์ก็ ไม่กล้าจะเก็บกินนะครับ เพราะว่าอยากเอาไว้ชื่นชม ตอนเช้าตื่นมาก็เดินเลาะริมรั้วนะก็ดูลูกหม่อนไปครับ คือเราจะมีให้ได้ชมก็อยู่ประมาณ1 เดือนนะครับ ลูกมันจะสุกอยู่ประมาณ1 เดือนครับ เดี๋ยวตามพ่อพงษ์มาชมรั้วหม่อนหรือว่า รั้วมัลเบอรี่ สวยๆดกๆกันเลยนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
สวนครัวของพ่อ จงรอลูกกลับคืนมา รดน้ำปลูกผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขเท่านี้ก็เพียง พอแล้ว